มืด
เออ
มันมืดก็มองไม่เห็นนะดิ้
โอ ยเอา
โอ้
เอา
เฮ้ย
เอาอุ้ย อุ้ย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 
แมงวีมาเยอะ
เอ อ เฮ้ย โอ้ โอ้
โอ้โหเลยพังประตูเข้าไป
โอ้ เอ๊
เห็นอะไร
จบ
อ๋อเขากำลังซักผ้ากัน
ไอ้ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เห็น
ไอ้นี่มันโกรธ
โอ้ เห็นโอ้
โอ้โมโห
โอ้ยโอ้ยเอล เอ็มเอ็มอีเอล
เอ๊ะ พูดให้รู้เรื่องก่อน เอ๊ะอยากจะร้องจังเลย
โอ้โอ้
โมโหดิ
หยิบ
โมโหจึงถือมีดหยิบมีดขึ้นมามึงตายแน่มึงตายแน่เลยจึงหยิบมีดด้วยความโมโห ฟันนิ้วตัวเอง
โอ้ ใหญ่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ไหว
ไอ้ผู้ชาย
มันนี่
มัน นอน
ยู มันเอาเอง
อ๋อ มันเอาดาบมากันได้
มันเอา
เกิดรับดาบได้
อู้
ไอ้ผู้ชายมันอ๋ออู้ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้อู้โอ้ยโอ้ยงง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 ง